ทำให้เงินเข้าทุกทิศทางห้ามทำแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากที่จะให้เงินเข้าทุกทิศทางนะคะ ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นั่นคือการคิดจินตนาการถึงชีวิตในวัยเด็ก ที่ได้รับคำสั่งสอนมาบอกว่าเงินทองหายากชีวิตลำบากทำอะไรต้องเหนื่อย ต้องแลกแรงกายมาถึงจะได้เงิน มันก็เลยทำให้คุณนั้นนะคะ เป็นคนที่กินของยากและคนอื่นเขากินของง่ายไปหมดนะคะ วันนี้ลองโปรแกรมนะคะ สั่งจิตเราสั่งพลังชีวิตเราใหม่นะคะว่าฉันเป็นคนที่หาเงินง่าย ฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นคนที่อนุญาตให้เงินเนี่ยเข้าทุกทิศทางในชีวิตค่ะ หลายๆคนนะคะจำกัดเงินของตัวเองเป็นเงินเดือนมั่งเงินรับจ้างมั่งเงินขายของบ้างเงินทำธุรกิจบ้าง ก็เลยทำให้เงินเข้ามาตามที่คุณต้องการแค่นั้น แต่จริงๆแล้วเงินพร้อมจะเข้ามาหาคุณทุกทิศทาง เพราะว่าพลังความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณนั้นมันแมทชิ่งกันนะคะที่ทำให้ดึงดูดเงินมาทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ วันนี้ลองพูดสิคะขอบคุณนะ เงินเข้าทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผลค่ะ แล้วคุณก็จะมีพลังสร้างสรรค์ในการที่จะ create งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ